เทปูนบริเวณรอบๆบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายไม่ปูกระเบื้องค่ะ ยายเทปูนแล้วก็ขัดมันเอา ขัดไม่ได้ขัดเงานะคะ แค่ขัดมันเฉยๆ เขาจะได้ไม่เป็นตะไคร่เกาะเนาะ ถ้าขัดเงาเดี๋ยวลื่นล้มหาเพื่อนๆ <laughs> ไม่ปูกระเบื้องแล้วหา ถ้าเขาทรุดอีกเนี่ย เสียดายกระเบื้อง ต้องเลาะหน้ากระเบื้องเขาออกหมด ยายก็เลยเทปูนแบบนี้แทน พาเพื่อนๆชมบอนสีกันนะคะ บอนนอกตู้ค่ะ ช่วงนี้หน้าฝน หน้าฝนแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่ตกบ่อยค่ะบ้านยาย ตกอาทิตย์ละหนสองหน แต่ละหนที่ตกก็ตกไม่นาน ส่วนมากจะวิ่งผ่านมาตกแรงๆ แค่ 5 นาที 10 นาทีก็ไปค่ะ นี่เป็นสภาพบอนนอกตู้ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ยายไม่ได้เปลี่ยนดินเขาเนาะ เขาเลยไม่แตกกอ อันนี้เป็นเงาะถอดรูป นี่เป็นไก่เมรี ได้ทีละใบค่ะ ไก่เมรีเนี่ย <laughs> ไม่งอกใบดก มีมาใบนึง อีกใบนึงก็ทิ้งกอไป ส่วนกระถางนี้ใหญ่โตมาก ให้ชมบ่อยเนาะ <laughs> เขาสวยก็จะให้เพื่อนได้ชมบ่อยหน่อย บริเวณสวนก็มีอยู่แค่นี้ละค่ะ วนอยู่แถวๆนี้ละค่ะ ใหญ่มาก พริกกะเกลือแผลง ใบนี้งอกออกมา เกลือไม่ค่อยมีค่ะ จะมีแต่พริก <laughs> สีชมพูและสีแดงเยอะหน่อย แล้วก็ใบนี้งอกมาใหม่ สีขาวเยอะ เกลือเยอะ พริกไม่ค่อยมี แต่ละใบแต่ละหน้าไม่ค่อยเหมือนกันค่ะ ส่วนใบนี้นะคะ ไม่มีแดงเลย <laughs> มีแต่จุดสีขาวแล้วก็ออกชมพูหน่อยๆ กระถางนี้ เจ้ากรุงเดนมาร์ก ไม่ค่อยกัดสีแล้วค่ะ หน้าฝนนี่บอนสีไม่ค่อยกัดสีค่ะ ส่วนมากจะออกเขียวซะมากกว่า ส่วนข้างในโน้น ชมพูอันดามัน ขโมยค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ ชินเมจอได มาแอบกินของยายใบกุดหมดเลยค่ะ เหลือแต่ก้านข้างล่าง คืนเดียวเองนะคะเนี่ย ยายเลาะสวนบอนอยู่ทุกวันทั้งเช้าทั้งเย็น เผลอแป๊บเดียวตื่นมาตอนเช้า ตัวเท่านิ้วโป้งนี่เลยค่ะ เขียวอี๋เลย กินยังไม่ทันหมด เหลืออยู่สามสี่ก้านค่ะ มาดูทางด้านนี้กันบ้างเนาะเริ่มเป็นกอแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย บอนเก่าโบราณไม่ทราบชื่อคุณยายอายุ80เลี้ยงไว้แล้วก็แบ่งมาให้ยายปลูก เป็นกอ เต็มกระถางแล้วค่ะแต่ดินยังดินเก่าอยู่สภาพใบก็เลยจะไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ต้องได้ดินใหม่เนาะ กระถางนี้ ยายไปดูแล้วเปรียบเทียบออกมาเขาน่าจะเป็นอาจารย์มั่นค่ะ สวยนะคะเนี่ยแต่กอออกมาแล้วสภาพใบแต่ละใบใหญ่โตอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าเขาได้ดินใหม่ดินดีหน้าเขาจะออกมาประมาณอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเนี่ย คล้ายๆกับ ทับทิมชมพู แต่ก้านเขาเขียวอีเลยค่ะเพื่อนๆไม่มีสีดำไม่มีสะพานเลย ดูนะคะ เนี่ยก้านเขาจะออกมาเป็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กระถางนี้ได้เข้ามาในนามทับทิมชมพู เป็นไม้เก่าพื้นบ้านโบราณ เขาจะแตกต่างกันอยู่ค่ะทับทิมชมพูนี่เส้นกระดูกสะดือเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ เม็ดเขาจะเป็นสีชมพูเข้ม ส่วนกระถางนี้ เส้นกระดูกและสะดือเขาจะเป็นสีเขียวแล้วก็มีวิ่งผ้าสีขาว บางใบ วิ่งผ้า หน้าใบตามเส้นและกระดูกเยอะนะคะผ้าชมพูแต่ ดูนะคะเนี่ยเส้น เขาจะเป็นสีเขียวค่ะเส้นข้างในเขาจริงๆไม่ใช่สีชมพูอันนี้คือความแตกต่างกันค่ะแต่ลักษณะเม็ดของเขาจะกัดลึกลงไปในใบฝังลึกลงไปในใบเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็กัดลึกลงไปในใบเหมือนกันแต่อันนี้จะชมพูเข้มกว่า กระถางนี้ ไม่แตกกอค่ะงอกขึ้นมารอบสอง ธาตุบางแก้วแผลงเขียวแข็งแรงมาก เขาไม่ทิ้งกอแล้วค่ะยายตัดเขาเนื่องจากเขาไม่งอกใบใหม่แล้วแล้วก็เก็บกระถางเขาไว้ แล้วเขาก็งอกขึ้นมาใหม่มี ใบแล้วก็มีดอกอันนี้ดอกยายตัดทิ้งไปละ ไม่งอกหลอดแล้วค่ะ ส่วนกระถางนี้ปีกกินรียายปรับปรุงเขาแล้วค่ะหรือกระถางเก่าเขาแล้วนำมา ลงกระถางใหม่ใส่ดินใหม่กระถางนี้12นิ้วค่ะใหญ่เลยแต่ดินอยู่แค่ครึ่งกระถางนะคะ แต่กอใบใหญ่สวยแล้วค่ะ โอ้ดูใบนี้นะคะ ออกมายาวเลยคืบเลยค่ะเนี่ย ยาวปลุดเลย เมื่อเขาโตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงให้เราชมเนาะ ใบก็จะไม่กว้างแล้วค่ะ ใบเขาก็จะเรียวๆยาวๆละ สวยงามค่ะ สวยงามมาก เริ่มแตกกอแล้วค่ะ ยายเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขา แล้วก็หลังจากนี้ไปเลี้ยงไปสัก 5-6 เดือนค่อยทยอยเติมดินในกระถางเขาค่ะเพื่อนๆ <laughs> ส่วนกระถางนี้บอนเก่าบอนโบราณอีกชนิดหนึ่งที่ยายตามหาเข้ามาเลี้ยง ใบใหญ่มากแล้วก็สีสวย เขามีชื่อว่ามนเทียนทอง เนี่ยค่ะ ลักษณะใบเขาพื้นที่กว้างดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> ได้ชมเยอะดี พื้นใบกัดสีแดงออกมาสวยมาก เส้นกระดูก เป็นสีเขียวค่ะ เส้นกระดูกและสะดือของเขาเป็นสีเขียว ลักษณะหู ใหญ่ค่ะ แหวกกว้างออกมาแต่ไม่เสมอสะดือนะคะ ขอบใบค่อนข้างจะพลิ้วกว้าง เนี่ยค่ะ เส้นกระดูกและสะดือร่างแหบนหน้าใบเขาออกมาชัดเจน ตัดกับสีพื้นสีแดง เห็นลวดลายสวยงามเลยค่ะบอนเก่าบอนโบราณเลี้ยงแล้วสีสันลวดลายเขาจะโชว์ชัดเจนให้เราได้เห็นค่ะ โอ้ยงอกหลอดใหม่ออกมาติดห่วง <laughs> มาอยู่นอกตู้งอกหลอดใหม่ออกมาแล้วค่ะเนี่ย ยังอยู่ในกระถางเดิมแต่กระถางนี้ยังไม่นานดินเขายังไม่จืดหรอคะ เดี๋ยวจะได้ปรุงดินมาเติมหน้ากระถางให้เขาเพิ่มอีก กระถางนี้โอ้ ใบใหญ่แล้วก็สวยมาก ยายตัดใบเก่าเขาทิ้งหลังจากที่นำออกมาจากตู้มีใบอยู่3ใบทยอยทิ้งใบไปใบหนึ่งเหลือ2ใบแล้วไม่งอกหลอดต่อยายก็เลยตัดเขาเลยค่ะ ตัดกอเขาให้ติดดินข้างล่างเลย แล้วก็งอกต่อเนื่องขึ้นมาเลยนะคะ หลังจากที่ยายตัดอ่ะไม่รอนานเลย งอกหลอดใหม่ออกมาคือใบนี้ค่ะ ดูนะคะ ใหญ่โตมาก นางรากสดแผลงแดงค่ะ ยายได้เข้ามาตอนที่บอน กำลัง fever มาก ต้นปี65อยากได้นางรากสดเนาะเขาผ่าออกมาแผลงก็นำมาเลี้ยงแดงอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> อันที่ป้ายราคาจับต้องไม่ไหวแพงมาก ก็เลยได้เป็นแบบแผลงอย่างนี้มาเลี้ยง เขาก็ไม่ป้ายให้ค่ะ แต่เขาสวยค่ะ สวยงามมาก ไม่ป้ายยายก็ดีใจนะคะเนี่ย เพราะว่ารูปทรงสีสันเขา สวยงามแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เริ่มงอกแล้วค่ะ กระถางนี้ธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้วที่เขาหน้าสวยๆที่ยายเคยเลี้ยงในตัวค่ะ ลักษณะหน้าใบเริ่มออกมาแบบนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมหน้าใบเขาที่งอกออกมาใหม่กันนะคะถางนี้หงเหมราช แต่กอใหญ่แล้วค่ะ ยังอยู่ในกระถางเดิม ยายแค่ เติมดินหน้ากระถางยังไม่ได้เปลี่ยนดินให้เขาค่ะ แค่ปรับปรุงหน้ากระถางให้เขาเฉยๆเนาะสีสันก็เริ่มสวยแล้วนะคะ เนี่ยมีสีสันออกมาสวยงามแต่ใบยังไม่ค่อยโตค่ะ อันนี้นกสดายุ มีใบอยู่3ใบ นะคะนกสดายุนี่เขาจะ ใบเขาค่อนข้างจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ค่ะ ค่อนข้างจะออกสามเหลี่ยม เขาจะ คล้ายๆกับ ดาวเพียงดิน แต่ดาวเพียงดินนี่เขาจะยาวเรียวกว่า ยาวเป็นคืบเลยนะคะ ที่ยายเคยเลี้ยงเขาตอนนี้เขากำลังงอกใหม่เขาทิ้งกอค่ะ อันนี้บอนเก่าโบราณอีกชนิดหนึ่ง ที่ยายเลี้ยงแล้วเขาจะมีความแปลกใหม่ให้เราได้ชมตลอดค่ะเพื่อนๆดูนะคะ ใบนี้งอกออกมาใหม่ <laughs> มีความป้ายเหลืออยู่ตรงนี้หน่อยนึง สีเขียวทั้งใบเยอะไปหมดแล้วใบเขาจะแข็งแรงมาก ลูกเขาที่งอกออกมาใหม่ก็ป้ายแล้วค่ะเนี่ยเพื่อนๆ เขามีน้องออกมาหนึ่งกอแต่กอยากค่ะ เนี่ย เวลาทิ้งกอก็ทิ้งไปเป็นครึ่งปีเลยนะคะกว่าจะงอกขึ้นมาใหม่ <laughs> จนว่ายายใจหายหมด หน่อหลักของเขานี่ใบนี้ป้ายสวย อีกใบหนึ่ง เขาเริ่มเฉาขอบใบเริ่มเกรียม ยายก็ตัดเขาเพื่อให้หน่อใหม่ของเขาออกมาใบสมบูรณ์ ใบเขาไม่ดกค่ะ แต่ใบเขาจะแข็งแรงและใบโตใบใหญ่ แข็งแรงมาก ใบหนึ่งใบหนึ่งอยู่ให้เราชมนะเป็นเดือน2 เดือนเลยค่ะ กว่าจะโรยไปแต่ละใบ โอ้อันนี้ ได้มาในนาม คุณรัตนาวุฒิค่ะ เพื่อนๆเนี่ย ออกมาโตขึ้นมาสวยนะคะ ดูลักษณะใบ อันนี้เริ่มจะโตหลุดจากเบบีขึ้นมาได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมความสวยของเขาเมื่อเขาโตขึ้นมาเต็มที่กันนะคะ ยายก็จะได้แชร์ให้เพื่อนๆชม มาเป็นระยะเลยละค่ะ <laughs> ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ดูแลสุขภาพกันนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงคลิปนี้ สวัสดีค่ะ